โอเคนะครับกับผมสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับไนซ่า Channel ต่ออีกแล้วนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมีอะไรมาถามนิดนึง กับวิธีการเก็บกล่อง episode 2เนี่ยผมไม่รู้เลยอะระบบ auto อะ จริงถ้าใครรู้ไงระบบอื่นๆนะเก็บยังไงให้มันได้เยอะๆอะ แบบ auto auto นะเออถ้าใครมีความรู้เรื่องเนี้ยก็บอกด้วยนะครับ เพราะเก็บกล่องปกติแล้วว่ามันจะเสียเวลาไงเออ โอเคฝากบอกไว้นะวันนี้ผมให้ดูสมบัติกัน เอาสมบัติเอากัน นี่ครับให้ดูเลย สมบัติประมาณเนี้ย อันไหนที่เราจะใช้สามารถ auto run ได้ เนี่ย เชิญบอกมาเลยครับตัวคุกกี้ เนี่ยครับ เชิญดูเลย แนะนำให้ใช้ตัวไหนเก็บก็บอกมานะครับ ตอนนี้มีหมดแล้วเอ้ยยังไม่หมด เพจ เอาเพจผมไม่ดูนี้ด้วย โอเคนะ โอเคแค่นี้ครับ ผมจะมาถามเฉยๆว่าการที่เราจะเก็บกล่องแบบ auto run เนี่ยเราทำยังไง อยากทำจริงๆไม่ทำนี่อยู่ไม่ได้ เออ ผมต้องการจริงๆเลยอันแรกได้ไปแล้ว ไอตัวเนี้ยตัวพิเศษเนี่ยอันแรกได้ไปแล้ว ที่พิเศษ episode 2เนี่ยผม จะนี่ไปก่อน <coughs> เนี่ย episode 2อะหนูอยากได้มากเลยอะ ช่วยบอกกันด้วยนะครับ ถ้าใครบอกนี่ เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกทีเพื่อแบบเอาไปส่งต่ออย่างเงี้ย วิธีเก็บ auto อะ แบบสมบัติพื้นๆนะหรือไม่อะใครมีวิธีก็มาบอกกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาแชร์ต่อกันด้วยโอเค บ๊ายบายฝาก subscribe ด้วยนะครับ